คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อให้เราได้ ลุย langrisser กันยาวๆนะครับคลิปนี้แอดพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมาลุย langrisser กันนอกสถานที่แล้วนะครับวันนี้พามาลุยที่นี่เลย นี่ ทะเลหาดเจ้าสำราญเพชรบุรี ดูที่จอเล็กนะครับจอเล็กมุมซ้ายบนนะครับนี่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 วิวประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย ที่รีสอร์ทบลูสกายนะครับหาดเจ้าสำราญโอ้สงบเงียบดีมากเลยบรรยากาศโอ้โคตรชิลนะฮะเราก็หาที่เปลี่ยนสถานที่เล่นเกมมาไม่ได้ทำอะไรมานอนชิลเล่นเกมนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับว่า เรื่องราวของแรนดิอุสของเรานะครับ ตอนนี้ นี่ แรนดิอุสเราเนะ่ะ แอดไปเล่นหลังไมค์นะครับตอนนี้ผ่านด่าน3มาแล้วครับแต่ว่าผ่านแบบล่องแร่งเลยได้ดาวเดียวเองนะครับโหวางแผนยากมากนะฮะแต่ก็อุตส่าห์ผ่านมาได้นะครับแต่นี้พอผ่านมาตรงนี้ผ่านแบบไม่ได้3ดาวปัญหาก็คือเนี่ยครับ แรนดิอุสด่านแรกเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะกวาดล้างได้ นี่ฮะกวาดล้างแล้วเราก็จะได้การ์ดความทรงจำของแรนดิอุส1ใบนะครับ แล้วก็ด่านที่3เนี่ยกวาดล้างไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้3ดาวนะครับเนี่ยฮะกวาดล้างไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้3ดาวนะฮะโหด่านนี้ยากมากนะครับเดี๋ยวเราจะต้องโจมตีอีกแหละ ต้องโจมตีอีกเสียเวลาโจมตีอีกเนี่ยเพื่อนเราจะมีอยู่ทั้งหมด แรนดิอุส1คนกับเพื่อนอีก4คนนะถูกจับเป็นตัวประกันอยู่นะฮะ แล้วก็มีทหารของจักรวรรดิเนี่ยคุมอยู่เป็นจุดๆนะฮะ แล้วก็ส่วนพวกเราเนี่ยจะมีชาวบ้านอยู่ตรงนี้3กลุ่มที่จะต้องไปช่วยถ้าเอาแรนดิอุสออกมาได้แล้วก็เอาเพื่อนเรา4คนออกมาแล้วพยายามพาเขาหนี ไม่ให้โดนทหารจักรวรรดิตีตายนะโอเคเราจะผ่านได้แต่ว่าโอ้โหยากมากเลยด่านนี้ยอมรับว่าหินนะครับ ก็เอาไว้มีเวลาแล้วค่อยๆมาแก้ นะครับแต่ว่าตัวนี้เราจะพาคุณผู้ชมเพื่อนๆมาด่านที่4เลยครับว่าดูซิว่าด่านที่4จะหินอีกไหมไปเลยลุย นี่ครับ สคิปไปเลย ด่านที่4เป็นการระยะเป็นระหว่างการเดินทางนะครับว่าแรนดิอุสเนี่ยจะถูก ทหารจักรวรรดิเนี่ยดักโจมตีอย่างไรบ้างนะครับ มาลองดูเลย แรนดิอุส กับเพื่อนเราอีก3คนนะครับเพื่อนเรานี่ก็มีลิกกี้นะครับมีลิกกี้มีใครเอ่ยมีลิกกี้มีแม็กแคลนนะครับ แม็กเคลนนะครับแม็กเคลนแล้วก็มีเจสสิก้า3หน่วยลองดูนะครับว่าเราจะพาเพื่อนทั้ง3คนเนี่ย บุกไปถึงถ้าอย่างเงี้ย แสดงว่าเราจะต้องไปถึงจุดสี่เหลี่ยมให้ได้พาพรรคพวก ตีฝ่าวงล้อมหนีออกไปให้ได้ โอ้โดยมีทีม เฮ้ยโดยมีทีมนี่ก็เพื่อนเรานี่ เพื่อนเราถูกล็อกอยู่เนี่ยคนนี้คือใครเนี่ยคนนี้คือ ไฮนะครับ ไฮโอ้โห เราจะต้องพาทั้ง3คนนะขึ้นมาตรงนี้ให้ได้ โหไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนี่ยต้อง ผ่าด่านเนี่ย ไฮนี่ก็จะต้องออกช่องนี้ ออกช่องนี้หรือไปออกช่องอื่นออกช่องนี้ก็ได้นะครับนี่ออกช่องนี้ก็ได้นี่เข้าช่องนี้ก็ได้ เดี๋ยวต้องเอาไฮเข้าช่องโน้นแต่ว่า เพื่อเราในกลุ่มนี้ จะต้องออกช่องนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าทางตรงถ้าบุกเพื่อความรวดเร็วก็ต้องฝ่าด่านนี้เลยนี่ครับฝ่าด่านนี้เลยลองดูนะครับ อ่ะ แอดจะเอาไฮเนี่ยเพ่นก่อนละ โอ้โหหนีทันไหมเนี่ย เฮ้ยบางเดินไฮไม่ได้นะครับเราเดินไฮไม่ได้ตายแล้ว ต้องเอาเพื่อนเราไปรับ แลนดิอุส ลุยไปทางซ้ายเลยเพื่อไปดูไฮนะครับ เจสสิก้าไปช่วยหน่อย แม็กเคลน ช่วยหน่อยแม็กเคลนนี่เป็นทับน้ำป่ะเนี่ยทับน้ำอ่ะทับน้ำนี่จะบอดนะครับเวลาอยู่บนบก อ๋อ ไฮจะเดินเองโอ้โหเราจะป้องกันไฮทันไหมเนี่ยลองดูนะครับลองดูนะครับ เอาแล้วครับอันตรายนะครับอันตรายแล้วเนี่ย ไฮว่าไง เฮ้ย ไฮขึ้นไปโน่นเลย เฮ้ยเราเดินไฮ โอ้เดินไฮไม่ได้ไฮไปโผล่หลังแนวข้าศึกนะครับ behind enemy line เลยนี่ ไฮไปโผล่ behind enemy line นี่ คือเดินอีกทีเดียวเนี่ยไฮก็จะไปได้แต่ว่าไฮจะรอดไหมเนี่ยลองดูนะครับว่าไฮจะไปได้ไหมโดนตีอีกทีเดียวไฮก็ตายแล้วนะครับ อ่ะ เอาแลนดิอุสลุยเลย จัดการ เอาฮานิกิออกก่อนเลย หนึ่งละ แลนดิอุสเดินได้อีกล็อกไหมไม่ได้ เจสสิก้าเหรอ ลิกกี้ก็ไม่ถึง เจสสิก้าได้อยู่ เอาแล้วครับเจสสิก้านี่เป็นแม่มดนะครับ โอ้โหไม่หมด ไม่หมดก็แม็กเคลนก็จะไม่ไหวเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร แม็กเคลนไม่ได้นะครับไม่ได้ ตีไม่ถึงยังไงก็ตีไม่ถึงแม็กเคลนรอ เอาลิกกี้รออยู่นี่ โอ้โหแพ้เลย แพ้เลยแพ้นี่หมายความว่าไงเนี่ย เฮ้ย จริงๆแล้ว ไฮเข้าไปตรงจุดนั้นได้ไม่น่าจะแพ้ หรือเราจะต้องไปกันไฮไม่น่าจะใช่นะครับ ลองดูนะครับ โหแล้วเราจะไปได้ไงเนี่ย เราถอยหลังได้ครับตรงนี้เราถอยหลังดูนะครับ เราลองถอยหลังดูเอาตรงนี้ เอาไฮอยู่ตรงนี้ก่อนลองดูนะครับยืนยันเราถอยหลังมาแค่ตรงนี้ย้อนเวลามา ทีนี้ไฮเนี่ยมีปัญหาไฮนี่นะครับ นี่ ยาก ไปเนี่ยให้ข้าไปเถอะ โอ้ย ไปแล้วฟับ ไปก็โดนตี นี่เราจะขึ้นไปยังไงทันนะ ด่านนี้ก็ต้องทำความเข้าใจแล้วครับ ประตูแห่งโชคชะตาของแรนดิอุสนี่กลายเป็นยากทุกด่านเลยนะ กลายเป็นยากทุกด่านเอาลิกกี้ไปจัดการแล้วกัน ลิกกี้จัดการได้ไหมเนี่ย ลิกกี้จัดการไม่หมดนะครับลิกกี้เก็บไม่หมด ลิกกี้เก็บไม่หมดก็เอา เจสสิก้าไปลุย โอ้เจสสิก้าเอาหมดครับหมดครับเจสสิก้าลุยหมดนะ คราวนี้ก็เอาแรนดิอุสไปจัดการ ฮานิกิคือที่เหลือโอเควิธีนี้เร็วขึ้นเพราะสามารถเก็บได้2ตัวเลย ทีนี้ตัวนี้เราเนี่ยเราจะไปยังไงเนี่ย โอ้โห ไม่ทันนะ เนี่ยไฮก็เข้าไปในกรอบสี่เหลี่ยมได้ถ้าไฮเข้าไปได้เราก็ game over จะแก้เกมยังไงครับเกมนี้แก้เกมยังไงครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก็ถ้าใครเพิ่งจะมีแลนดิอุสก็ดูเป็นแนวทางว่านี่ฮะ ด่านมันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะต้องมาแก้เกมกันหลังไมค์นะครับว่าจะผ่านได้ยังไงโอ้ด่านหินมากเลยนะครับก็โอเคครับอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ นี่เลย นี่เลยนี่เลย นะครับ หาดเจ้าสำราญเพชรบุรีกับบลูสกายรีสอร์ทนะครับหน้าหาดเลยเจ๋งมากโอเคสนุกสนานกับ langrisser นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ